ฮะ สวัสดีครับ ก็เริ่มเลยครับ ใส่เปลือกก่อนนะครับ พอปะ
สามใบ
พอประมาณ
มึง
ใส่กลับไปเลย เปลือกมันหลายแล้วใส่แค่นี้แหละเนาะ นะ เชื้อราเลยนี่บ่ได้เลย ขี้แตก อันนี้ก็ยั่ว โอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับวันนี้เชฟแหลมจะมานำเสนอเมนูอย่างครับ
ครับผม วันนี้สิเป็นเมนูตำบักข้อครับ วัตถุดิบก็สิมีน้ำปลาปลาแดก เอ่อพริก แล้วก็
สูตรได้อีกเนาะตำบักคอย
ขาดบ่ได้กับผงชูรสเอ้า บ่เคยกินติ
อ่ะ
อันดับแรกต้องแกะก่อน
เชฟเดอะแหลมครับกับเมนูตำตำบักคอไปนะ
ความสะอาดต้องมา อันดับหนึ่งครับ
ชุดต้อง
การ การเฮ็ดกับข้าว
ชุดต้อง ต้องใส่สูตรได้
แม่น
ใส่สูตรย่างดีสิ
อย่าลืมความสะอาดด้วยครับ
นี่คือเชฟ
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญ
แม่น คำแรกติดใจคำต่อไป ติดเตียง
ว่าเป็น ว่าเป็นตาศาสตร์ยังไง
ฮะ เอาแกะซอยนี่เปียง
วัตถุดิบ วัตถุดิบของเราคือ
ข้อ
มะข้อจากไสครับ
ไปหลักมาแต่ สวนพระเจ้า
อันดับแรกเราก็จะแกะ
ครับต้องแกะ
เพื่อเอามาเรียบทั้ง
เอาเปลือกน้ำด้วยเนี่ย
ทั้งขี่มืออย่างอย่าง
เอาเปลือกน้ำ
ทั้งขี่มืออย่างอย่างนี้
เพราะว่าการขี้แตกเปลือกมันสมเอ้ยเปลือกมันขมมันฝาดมันบ่ล่ะ ตัด ตัดกับเปรี้ยวมาเนี่ยตัดกับส้มมันก็ขี้บ่แตก
เมนูตำบักค้อ ตำมะค้อ
ฮะ สวัสดีครับ ก็เริ่มเลยครับ ใส่เปลือกก่อนนะครับ พอปะ
สามใบ
พอประมาณ
มึง
เอ๊ะตกขึ้นเป็นตอนพัก
ตำทั้งรางเปียง
ฮะ
ตำทั้งรางพื้นเห็นไหม
อย่าลืมนะครับความสะอาด ความสะอาดต้องมาก่อนเพราะบักค้อน่ะบักค้อนี่มันเลี้ยวอีหลี เลี้ยวต่อแสงมา ขี้แตกเลี้ยวแต่นายคือบักค้อนี่ล่ะ
ตำไม่ยังเปียกไหม
กันขี้แตกเปลือกมันมีความฝาด หลังจากตำเปลือกแล้ว หมึกพริกครับ เอาดิพริก
ตีนเจ็บตีนเจ็บก็เลยแล้วแซ่บ
เออสะอาดสะอาดพอบ่ พริก ขัวมาใหม่ๆครับ
เฮียคนนี้ใส่หมวก
นี่ยังต่อไปวะ
ใส่ว่ากะปิไปทีแล้วนี่
ใส่กะปิจักหน่อย หอม กะปิเอายี่ห้อใดก็ได้เด้อครับ ปลาแดก ปลาแดกนิดหน่อย ผงชูรส
เอาอีก
น้ำปลาใส่บ่
เอาอีกอย่างหัวจะหลดเลย
ฮะ
ว่าทั้งใส่ทั้งกะปิทั้งปลาแดกมันก็เข้มไปยังเลย
เออ จังหวะ กินได้บ่น้อเนี่ย
สั่น
วันนี้ก็ใส่
เอาไปใส่น้ำตาลดิ
เออลืมว่ะ
เครียดแบบเดียวไหม
ใส่ดึงดึงความส้มมันน้อยเดียวบ่ต้องใส่หลาย ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย สูตรนี้ รับรองว่าบ่เคยเฮ็ดบ่เคยได้กินน่ะ เคยกินไปตากล้อง
ว่า
ตากล้องเคยกินไป
ว่า
อันนี้ก็บักค้อได้บาด ใส่เข้าไปเลย เปลือกมันหลายแล้วใส่แค่นี้แหละเนาะ นะ เชื้อราเด้นี่บ่ได้เด้ ขี้แตก อันนี้ก็ยั่ว
เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างสี่ดิ
เออมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
ดิ ออกมาเป็นสี่ดิ
ชิมก่อน
มั่วเป็นตะแสบจ้ะ
อืม ขาดหยังวะ
เริ่มตาลหลายๆเถียงกูนี่กูนี่แสบเฮ้ยอย่าใส่น้ำปลาหลาย
ขาด ชูรสใส่ไปเนี่ย
<laughs> เกินช้องเหรอเนี่ยมันใส่ไปยังไง เสร็จเรียบร้อยครับโอ้โหเมนูนี้
อืม ได้แล้ว อ่า
<laughs>
ขนาดใส่เปลือกด้วยเนี่ย
ครัวมิชลินครับ
เสียดาย
นี่เป็นแท็กซี่เหรอบาท อันนี้ดีโอ้โห
อืมลองลองมึง
แม่นบ่
ตักคำใหญ่ๆเนี่ยเพียงเดียวเนี่ย ย่านขี้แตกเลย
แม่นบ่เนาะ
เป็นไง
สม
มั้งสิกินให้เบิ่ง โอ้ย โอ้ ตาย โอ้ โอ้
สมก็ว่าดักอยู่ออก สมก็ว่าดักสิออก
ตายเดี๋ยว ตายอยู่กับเพื่อนแบบเนี้ย